อันนี้นะ นี่ กระตก ตกคู่กันเลยนะ อุ้ย ตากินแล้ว ยัง ของป้ากินยัง
กินยัง
กินยัง
เอ๊ะ
ฮะ ของป้าล่ะลูก ปลากินยังครับ
กินยังของป้าน่ะ ตาดึกยัง
เอ๊ะ ทำไมปลาไม่กิน
เหยื่อยังมีหมดเลย เออ อย่างนั้นแหละ วาง เออ ดึงไว้ ดึงไว้
<laughs> นี่ ผลงาน ผลงาน
โอ้ เร็วๆ เร็วๆ โอ้โห เอาไว้ เอาไว้ เอาไว้
โอ้ย ผลงาน ตัวใหญ่ๆ
นู่น นู่น นู่น
มานี่
โอ้ย ผลงาน เกือบกิน เกือบกิน ถือไว้ ถือไว้ หนูมานี่ มานี่
โอ้โห โอ้โห
ดึงดิ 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 เอ้า ฟาดได้ ฟาดได้
ว้าย ฟาดได้จริงๆ ด้วย เก่งจังเลยลูก เอ้ย ได้ปลาตัวแรกเลย
เอ้ย
โอ้ ยกโป้งหน่อย ยกโป้งหน่อยลูก โอ้โห
ดู ดู
เก่งจังเลยนี่
เออ
อุ้ย
เออ ฟาดได้
เออ เก่งเลย เย้ เออ เก่งจังเลย โอ้ ได้ปลาด้วย ไหนโชว์หน่อย
เย้
นี่ โอ้โห
ตัวอ้วนด้วย
เอา หย่อนอะไร นู่น เกี่ยวไปพี่แล้ว ทำไมลูก
เอาลงไป
หย่อน ตกปลาเป็นแล้วทีนี้ ไม่อดตาย เฮ้ย ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว โอ้ย ดูสินะ เก่งจังเลย ตายังใส่เบ็ดไม่ได้เลย ลูกได้สองตัวแล้ว ตายแล้ว เออ สามตัวสี่ <laughs> ตายังใส่เบ็ดไม่ได้เลย
ใส่เหยื่อไม่จบ
ใส่เหยื่อไม่จบอะ ลูกได้สองตัวแล้ว <laughs> โอ้ย เก่งจังเลยวะ น่ะ ตัวใหญ่ด้วยนะ นี่น้อยนะ ตามันตกแล้ว ดูลูกตก ใส่เหยื่อให้ลูกอย่างเดียวแล้วทีนี้น่ะ
ใส่ลูกตัวเดียว
เออ ใส่ลูกตัวเดียว ลูกตกให้กินทางนี้น่ะ
ให้กินเหรอ
เออ ตกให้พ่อกินแล้ว อ้าว เอาจิ ปลาจะกินอีกไหม โอ้
ลงเลย
ลงเลย
ไม่ติดต้นไม้
เอาใหม่ลูก โอ้ หย่อนปุ๊บปลากินปั๊บเลย <laughs> ตกปลากินเป็นแล้ว ไม่อดตายแล้วทีนี้นะ
หมดแล้วเหยื่อหมดแล้ว
ดูสิเหยื่ออยู่ไหม
ยังอยู่ครับ
โอ้หมดแล้วลูก
หมดแล้วหมดแล้ว
มันกินหมดแล้วปลา หลังจากตก
ได้บ่ 3 ตัวโลปลาน้อยปลาเข่งน้อย
เรียบร้อย
สามตัวที่ตัวนี่แหละนี่
ปลาใหญ่ๆนะ2-3 ตัวโล มันจะเอามานะ
อืม
วิถีชาวบ้านต้มถั่ว เตา
ต่อไปไปเอง
ตก ตรงนี้นะคะ แล้วก็ปิ้งย่างตรงนี้เลย เกลือ ปิ้ง
กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
ปิ้ง แล้ว โรยเกลือ เดี๋ยวเราจะปิ้งกัน เราก็จะมีส้มตำตำถั่วนู่น เจ้าของบ่อ
เจ้าของฟาร์มดูเจ้าของฟาร์ม
เจ้าของฟาร์ม
นี่ถ่ายรูปเจ้าของฟาร์มสิ
ถ่ายแล้วค่ะ
ต้นหางใหญ่
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
คืออะไรครับ
เดี๋ยวปีหน้าได้อีกบ่อหนึ่งแล้ว
จับปลาเหรอ
เป็นคิวอีกบ่อใหญ่ๆเลยปีหน้า
ปีหน้าไปอีบ่อหนึ่งนะ
จะลงอีกบ่อหนึ่งบ่อใหญ่บ่อไร่ ตอนแรกผมว่าจะได้อีกสองบ่อเป็นสามบ่อ
หรอเราจะเอาตรงไหนอะ
ก็
ต่อตรงยาวเลยใช่ไหม
ต่อยาวเลยอีกไร่หนึ่งแล้วก็อีกข้างมาอีกบ่อหนึ่งเป็นสองบ่อทั้งสามบ่อนี้
ต่อโหปลา
คือจะลงปลาช่อนนะพี่
ปลาเยอะมากนะ
จะลงปลาช่อนแล้วก็ปลาหมออย่างละบ่อ
อืม
ปลานี่ก็ปลาลงเป็นปลาหนัง จะไม่เอารวมกัน
อันนี้ ครับผู้ร่วมกินนะไม่ร่วมทำงาน <laughs> นี่กับข้าวรอแล้วครับ นี่ ส้มผัก ผักดองเรียกผักดอง ตำถั่ว เกาหลังเอ้ยเกาเหลา ว้าว ได้แล้วได้แล้ว กำลังสุกแล้วครับ
ให้เพื่อน
นี่เขาเรียกปลา ภาษาไทยเขาเรียกปลาหมอครับ แต่บ้านผมเรียกปลาพยาบาลอ้าวเมีย
ว่าย
หลังหัน
มาลงมาเลย
ปีล้อมวง
สุกแล้วครับสุกแล้วตอนนี้ เอาปลาหมอ ให้เด็กกินก่อน ผู้ใหญ่ค่อยกินทีหลัง เนี่ย อาหารบ้านๆครับ อาหาร ท้องถิ่นดูจากบรรยากาศใน ขอบบ่อ
ตกเองกินเองนักเลงพอ
ทำให้ไลค์ ทำให้ไลค์ให้เยอะให้ได้
อ่า
เออ
ก็สกายก็กดให้แล้วก็บอกเพื่อนกดให้ด้วยดิ
เราจะถ่ายตอนได้ปลาตกปลาได้นะเนาะ
ฮะ
ถ่ายอยู่นะ
ถ่าย
ถ่ายอยู่นะ
เออได้อยู่ตอนมิด
เนี่ยถ่าย
งาน
เลยล่ะ
นี่คือบรรยากาศครับบรรยากาศ
ตอนแรกๆเห็นหนึ่งไลค์พ่อกดไปให้อีกสองไลค์
เออเก่งจังเลย
ดีมากดีมาก เก่งจังเลย ใครเนี่ย มีเด็กผู้หญิงคนเดียวใครเนี่ย